สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เพนอยู่ที่จังหวัด Chantaburi วันนี้นะคะก็จะพาไปหาอะไรกินสัก 2-3 ร้าน ไม่ว่าจะเป็นของข้าว ของหวาน และสูดอากาศท่ามกลางธรรมชาติกับร้านอาหารคาเฟ่สุดฟิน เริ่มต้นที่แรกกับรัตนบุรีนะคะ ตั้งอยู่บริเวณหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วที่อำเภอแหลมสิงห์ค่ะ
ริมคาเฟ่
อืม มันเป็นที่พักโรงแรมและคาเฟ่นะคะ
บิงซูก็มีเบเกอรี่ก็มีเค้กก็มี ดู
มีเบเกอรี่บิงซู รั่วเลย
ที่นี่นะคะบรรยากาศดีมากออกแบบสไตล์เกาหลีญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็จะแบ่งห้องเป็นห้องๆไปนะคะ ห้องอาหารคาเฟ่ มีห้องประชุมด้วยนะคะ ห้องกาแฟ เราจะได้ยินเสียงน้ำไหลตั้งแต่เดินเข้ามาเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่ตั้งอยู่ติดกับลำธารน้ำตกพลิ้วค่ะ ตัดภาพมาที่ห้องกาแฟนะคะ จะเห็นว่าน้ำชากาแฟที่นี่นะคะ ราคาไม่แพงเลย น่าสนใจมากค่ะ แล้วก็มีเบเกอรี่เค้กนะคะ ขนมหวานให้เราได้เลือกหลากหลายเลยค่ะ น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ไม่ใช่ขนมนะคะ อันนี้มันคือโคมไฟเพดานนะคะ มันสวยดีก็เลยตัดภาพมาฝาก <laughs> สำหรับเพื่อนๆที่ชอบบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้นะคะ แนะนำมาที่รัตนบุรีน้ำตกพลิ้วนะคะ มาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน ร้านต่อมานะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปคาเฟ่ทุเรียนนะคะ ที่มีบรรยากาศดีไม่แพ้กันเลย แค่บรรยากาศทางเข้าร้านนะคะ ก็เต็มไปด้วยต้นไม้ทั้งสองข้างทางเลยค่ะ แล้วก็ยังมีเครื่องเล่นสำหรับเด็กด้วยนะคะ อยู่ด้านซ้าย
ทางเข้ากาแฟไปทางซ้ายนะคะ นี่ Tree house cafe
ค่ะ ด้านซ้ายมือที่เพื่อนๆเห็นนั้น ไม่ใช่สระว่ายน้ำแต่อย่างใด แต่มันคือ ลานเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะคะ เพื่อนๆสามารถหิ้วเซิร์ฟสเก็ตของตัวเองมาเล่นที่นี่ได้เลย
มีลานเซิร์ฟสเก็ตด้วยค่ะ สำหรับ คนที่เล่นเซิร์ฟสเก็ต ทางเข้าร่มรื่นมาก
และบรรยากาศด้านในนะคะ ตกแต่งดีไซน์ออกมาได้น่ารักมากเลย เรามาดูด้านนอกกันบ้างนะคะ ที่นี่นะคะเขาเลี้ยงกระต่ายด้วย เป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดอย่างหนึ่งก็คือกระต่ายนะคะ มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะ สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วก็ถึงเวลาที่เรามาเลือกเมนูอาหารที่เราจะทานกันวันนี้นะคะ
นี่ที่นี่ก็มีขายนะคะนี้เราจะมาจิ้ม
มีอาหารมากมายหลากหลายนะคะเกี่ยวกับทุเรียนนะคะ
โชทุเรียน
และที่นี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องโทสทุเรียนด้วยค่ะ และก็แน่นอนเราก็ไม่พลาดที่จะสั่งโทสทุเรียนมาชิมกัน
เยอะขนาดนี้ มีทั้งอาหารหวานและอาหารคาวนะคะ เอาโทสทุเรียนค่ะ ลิ้นจี่โรสหนึ่ง น้ำเปล่าหนึ่ง ค่ะสามอย่าง
มาแล้วค่ะโทสทุเรียนหน้าตาน่าทานมาก และจานนี้นะคะก็ประกอบไปด้วยขนมปังอบกรอบนะคะ ทุเรียนทอดกรอบนะคะ ทุเรียนสดนะคะ แล้วก็มีน้ำกะทิทุเรียนค่ะ ขาดไม่ได้เลยคือไอติมทุเรียนนะคะ แล้วก็ยังมีนมข้นหวานสำหรับคนที่ขาดหวานนะคะ ต้องการเติมความหวานนะคะ ใส่เข้าไปเลยเน้นๆจ้า สำหรับเพื่อนๆสายทุเรียนนะคะ ไม่ควรพลาดร้านนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองนะคะ ชื่อร้านว่า Tea House Durian cafe ค่ะ
ตักแล้วมารวมไง อย่างเงี้ย
กินไอติมเราไม่ได้กินหรอก ของเย็น
โอ้โห
หลุดละหลุดขอบละ
ทั้งบรรยากาศและอาหารนะคะ เอาไปเลย 10 เต็ม 10
อื้อหือ
กินของหวานแล้วนะคะ เราก็ตบด้วยของคาวต่อเลย วันนี้เราจะพาไปร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังนะคะ ของ Chantaburi เจ้เพ็ญเย็นตาโฟนะคะ วันนี้จะพามากินก๋วยเตี๋ยวกั้งนะคะ ที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องกั้งมากเลย มีทั้งก๋วยเตี๋ยวนะคะ ขนมหวาน แล้วก็ยังมีเมนูน้ำหวานด้วยค่ะ ราคาก็ไม่แพงด้วย เมนูแรกที่มาเสิร์ฟนะคะ ก็คือเต้าหู้ทอดค่ะ ก็มีน้ำจิ้มนะคะ รสชาติหวานๆเปรี้ยวๆ คือมันได้เลยอะก๋วยเตี๋ยวกั้งที่นี่นะคะ มีทั้งหมด 3 ไซส์นะคะ S M L นะคะ ราคาก็ตามไซส์เลยค่ะ S 100 M 150 แล้วก็ L 200 นะคะ วันนี้เพนสั่งไซส์ M ไปค่ะดูกั้งสิคะ ผมไม่เล็กนะครับ เส้นบะหมี่นะคะ เป็นบะหมี่แบนนะคะ ที่ร้านเขาทำเองค่ะ มันก็จะออกนุ่มๆ หนึบๆหน่อยค่ะ เมนูสำหรับเด็กนะคะ ไม่ทานผักสั่งได้ค่ะการันตีความแซ่บจากเซเลบชื่อดังหลายๆท่านนะคะ ร้านนี้ไม่ควรพลาดนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็น 3 ร้านอาหารที่เพนแนะนำนะคะ ถ้าคุณมา Chantaburi แล้ว ห้ามพลาดต้องมาลองกันนะจ๊ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วเจอกันในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ